กล่าวตามข้าพเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ พุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ราเจ ราจริยาโห ติ ปุนุตตรา นุตาสตา ข้าขอประนุษน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประกาศวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ